ทำวัตรเช้าเพื่อความเป็นสิริมงคลกันกับทุกท่าน คำอาราธนาศีลห้า มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ศีลห้า ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พุทธชัยมงคลคาถา พาหุง พาหุงสหัสสมทินิมิตสาวุทันตัง ขีเมขลัง อุทิตโครัตเสนมาลัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ มาลาติเลกมพิยุติสัพพลันติงโคลัมปนาลวกมะขัง คันทีสุทันตะ วิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ นาลาคิลิงคชวลังอติมัตตโพตังทาวคิจักกมัสนีวสุธารุนันตัง เมตตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ อุคิตะคะขะมหิทาสุธารุวันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตัง อิทธิพิสังคตะมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ